รู้หรือไม่ Batista หลังจากเลิกปล้ำชีวิตตกต่ำจนเกือบโดนยึดบ้าน Batista นะครับผมได้เคยเผยนะฮะว่าชีวิตของเขาเนี่ยเกือบจะต้องพังไปนะครับผมและก็บ้านของแกเนี่ยก็เกือบจะโดนยึดด้วยนะครับแต่ก็ได้รับคำแนะนำจาก The Undertaker นั่นเองนะครับทำให้เขาได้สติและกลับมามีชีวิตที่ดีได้ครับซึ่ง Batista นะฮะได้กล่าวว่านักกีฬาอาชีพเนี่ยเติบโตมาโดยไม่ได้มีเงินมากมายนักแต่เมื่อประสบความสำเร็จและยังมีเงินมากมายก็อยากที่จะซื้อทุกสิ่งอย่างผมก็เคยใกล้กับจุดนั้นจนใช้ชีวิตเกือบพังคำแนะนำที่ดีที่สุดที่ผมเคยได้รับมาเนี่ยมาจาก The Undertaker เขามักจะพูดว่าจงใช้ชีวิตให้ต่ำกว่ารายได้อย่าใช้เงินเกินตัวอย่าหลงระเริงและควรรู้จักเก็บออมผมรู้ซึ้งในเรื่องนี้ก็ตอนที่ผมเลิกเป็นนักมวยปล้ำไปแล้วผมสูญเสียทุกสิ่งอย่างไปโดยสิ้นเชิงบ้านของผมจะโดนยึดแต่ผมมีโอกาสครั้งที่2ในชีวิตที่ประสบความสำเร็จในวงการภาพยนตร์ตอนนี้เงินในธนาคารของผมก็มีความหมายกับผมมากจริงๆมากกว่าสิ่งไหนๆที่ผมต้องการ